เวลาเราเงยขึ้นไปดูเขาเรียกว่าหน้าบันใช่ไหมคะมีหน้าบันข้างหน้าอันนี้กับหน้าบันใหญ่
ครับหน้าบัน อ่า หน้าหน้าบันข้างหน้าตรงข้างล่างเนี่ยคือหน้าบันพระระเบียง นะครับแต่หน้าบันที่เราเห็นข้างบนตรงนี้จะเป็นหน้าบันของพระมณฑป
อ่ะ ค่ะ อ่าดูนะคะหน้าบันพระมณฑปเนี่ย เราจะได้ยินคำว่า นารายณ์ทรงสุบรรณ
ใช่เมื่อเมื่อกี้ตอนที่เราดูที่ที่วิหารโพลังกาเห็นไหมมีตราพระราชลัญจกรรัชกาลที่สี่
ค่ะ อ่าตรา
แต่หน้าบันพระมณฑปเนี่ยเนื่องจากอาคารหลังนี้สร้างแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
หน้าบันอันนี้ต้องบอกว่า
ตราที่อยู่ข้าง เก่าแก่มากแล้วก็เป็นฝีมือสกุลช่างวังหน้าด้วย
ค่ะ อ่า
เออทุกท่านนึกภาพไหมฮะเวลาดูเทียบกันระหว่างหน้าบันพระตรงพระระเบียงเห็นไหมจะมีลักษณะไม้หลายชิ้นต่อกันเป็นที่เขาเรียกว่าเอ่อเรียกว่าเอ่อนาคสะดุ้งนะครับพวกเครื่องลำยองทั้งหลายมันจะเป็นไม้หลายๆชิ้นต่อกันใช่ไหมฮะแต่ทุกท่านลองมองดูหน้าบันพระมณฑปเนี่ย
อ่า
นั่นคือไม้ชิ้นเดียว เออดูตรงนี้ดูเหมือนมันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่แต่ว่าเคยเห็นเขายกลงมาซ่อม ประมาณสี่เมตรกว่า
ค่ะ
นะแล้วแล้วเป็นไม้ชิ้นเดียวแล้วแล้วทุกท่านสังเกตไหมมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมตรงๆแต่มันหย่อน นั่นคือความยากเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือในการทำสมัยก่อนเวลาเราจะถากไม้ทำไงเขาใช้เครื่องมือเหมือนจอบเล็กๆถากไม้เรียกว่าผึ่ง
ไม่มีเครื่องไม่มีเครื่องแบบแอร์ไม่มีนะคะอ่า
ไม่มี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 เลื่อยไฟฟ้าไม่มีเลยนะครับ
ทีนี้อยากจะให้พุ่งตรงไปที่หน้าบันใหญ่เห็นไหมคะ
หน้าบ้านใหญ่ทุกท่านทุกเวลาไปตามวัดมักจะเจอเป็นพระนารายณ์ทรงครุฑใช่ไหมแต่เนื่องจากว่าวัดนี้เป็นวัดของวังหน้าตราประจำวังหน้าเป็นพระลักษณ์ทรงหนุมาน
อืม อืมที่คือพระลักษณ์ทรงหนุมานเห็นไหมคะ
นะเราจะเห็นตัวลิงอยู่ข้างล่างไม่ใช่ครุฑ
ถ้ามองเผินๆหลายๆท่านจะคิดว่าเป็น อ่า
เดี๋ยวไหมฮะเป็นลิงเพราะฉะนั้นนี่คือตราประจำพระราชวังบวรสถานมงคลถ้าปรากฏอยู่ที่ไหนก็จะเป็นเอกลักษณ์ว่านั่นคือฝีมืองานวังหน้ามามาสร้างหรือซ่อม
อ่า และเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยกันว่าทำไมจึงเป็นหนุมานเพราะหนุมานเป็นอะไรคะ
ครับ อ่า ใช่หรือว่าเป็นฐานเอกใช่ไหมครับ
ทหารเอกของพระรามพระราม
ตอนนี้คนไทยเริ่มรู้จักรามเกียรติ์เยอะขึ้นเพราะโขนพระราชทานนะ
อืม ดังนั้นเนี่ยก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น symbolic ได้
ใช่ครับเป็นสัญลักษณ์ได้
เป็นการอุปมาอุปไมยได้ว่าท่านเป็นทหารเอก
เนี่ยแล้วทุกท่านก็เห็นวิวัฒนาการของการใช้ลัญจกร
แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ค่ะ
ต่างๆแล้วสมัยก่อนหลายวัดเลยถ้าเป็นวัดหลวงปุ๊บก็จะเป็นนารายณ์ทรงครุฑเห็นไหมฮะถ้าวังหน้าปุ๊บก็เป็นพระลักษณ์ทรงหนุมานเป็นแบบนี้
อืม ใช่ อ่ะงั้นเดี๋ยวเรา
ต่อ
สังเกตแล้วนะคะ
ครับ
เชิญต่อไปทางนี้ค่ะ
อ่าต่อไปครับมีอนุสาวรีย์ของบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งคู่กับย่านนี้
เดี๋ยวเราเดินไปทาง ใช่เชิญค่ะเชิญทางนี้เลย
ครับด้านนี้ครับ ตำแหน่งวังหน้าเนี่ยสำคัญยังไงบ้างเนี่ยที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังนะพอถึงรัตนโกสินทร์ปุ๊บเรามีตำแหน่งวังหน้าเนี่ยเริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง นะแต่ว่าตำแหน่งวังหน้าในรัตนโกสินทร์จะต่างอยุธยานิดนึงคือว่าตำแหน่ง ตำแหน่งวังหน้าในรัตนโกสินทร์เนี่ยท่านสิ้นพระชนม์เนี่ยก่อน วังหน้าไอ้กระโทษก่อนวังหลวงเนี่ย เรียกว่าทุกราชการปัญหาก็เลยเกิดไม่เยอะมากเท่าอยุธยาเพราะอยุธยาทุกท่านดูในละครเห็นไหมตอนนี้ผมลิขิตอ่ะโอ้โหกี่ราชการมาวังหน้าวังหลวงเนี่ยก็จะมีการแข่งอำนาจกันอยู่เสมอๆใช่ไหมเพราะว่าคนที่เป็นวังหน้าฉันก็อยากจะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน แล้วฉันก็ต้องเอาคนทีมของฉัน แต่ปรากฏว่าพอรัตนโกสินทร์วังหน้าในรัชกาลที่หนึ่ง ก็คือกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถบุญมา ปรากฏว่าพอท่าน สิ้นพระชนนะครับแล้วเนี่ยรัชกาลที่หนึ่งนั้นเนี่ยท่านก็ตั้งพระราชโอรสขึ้น ก็คือเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรซึ่งต่อมาคือรัชกาลที่สองเพราะฉะนั้นในวังนั้นในตำแหน่งวังนั้นรัชกาลที่หนึ่งมีสองพระองค์ มีสองพระองค์ พอรัชกาลที่สองขึ้นปั๊บตั้งน้องชายชื่อจุ้ยนะครับเป็นกรมพระราชวังบวรมหาเสนานุรักษ์ นะฮะเอ่อปรากฏว่าก็สิ้นก่อนอีก เห็นไหม พอถึงรัชกาลที่สาม พอท่านจะขึ้นปุ๊บขุนนางทั้งหลายเปลี่ยนพระนุ่งใหม่หมดเลยเขาคิดว่าเฮ้ย ทีมฉันนะนายฉันจะได้เป็นเป็นเป็นวังหน้า ปรากฏว่ารัชกาลที่สามท่านท่านบอกว่าหน้าที่ตั้งวังหน้าหน้าที่ฉันไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นก็เลยแก้ปัญหาด้วยกันว่าตั้งอาขึ้นเป็นจะได้เป็นที่เกรงใจ นะฮะเพราะฉะนั้นในรัชกาลที่สามก็มีวังหน้าอีกพระองค์เดียวรัชกาลที่สี่ขึ้นครองราชย์ปุ๊บตัวท่านมีปัญหาอีกเหมือนกันเพราะว่าท่านบวชตั้งยี่สิบเจ็ดปีทำไงล่ะท่านก็เลยตั้งน้องชาย ขึ้นเป็น คราวเอ้ยขึ้นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น second king เป็นพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ในรัชกาลที่ที่สี่นะครับพอรัชกาลที่ห้าก็ตั้งลูกพระปิ่นเกล้าขึ้น คือกรมพระราชวังบวรวิชัยชาญ แต่ปรากฏว่าการบริหารราชการแผ่นดินตอนนั้นเนี่ยอยู่ในมือขุนนางซะเยอะแล้วท่านก็มองว่าไอ้ตำแหน่งวังหน้านี่เป็นตำแหน่งแห่งความลำบากยากเข็ญของการที่เรื่องของอำนาจที่มันจะถ่ายเทกันไปถ่ายเทกันมาก็เลยยกเลิกซะ
อืม
แล้วก็ตั้งตำแหน่งตามแบบฝรั่งที่เราเรียกว่า Crown Prince หรือสยามกุฎราชกุมารขึ้นเป็นครั้งแรกนี่คือสยามกุฎราชกุมารพระองค์แรกในสยามคือเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต แต่ว่า พ่อเป็นจูเนียร์เนี่ยว่า ปู่เป็นจอมเกล้า นะ พอลูกก็เป็นจุลจอมเกล้าจูเนียร์นะลูกชายก็ต้องศักดิ์ต้องเล็กกว่ามงกุฎจูเนียร์ก็เรียกอุณหิตไง นะก็เป็นมหาวชิรุณหิตอ่านี่เป็นพระองค์ที่หนึ่งแล้วองค์เนี้ยที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าเตรียมเอาลูกคนเนี้ยจะให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไปแต่ปรากฏประชวรแล้วก็สิ้นพระชนม์ซะก่อน น่าเสียดายมากนะครับเพราะพระองค์นี้ก็ปรีชาสามารถ ตำแหน่งพอองค์นี้สิ้นองค์ถัดมาก็ตั้ง เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ นะครับขึ้นต่อมาคือรัชกาลที่หกขึ้นมาเป็นคราพรินองค์ที่สอง
ต้องบอกว่าพระองค์ท่าน เป็นเป็นเป็นลูกคนเดียวที่ไม่ได้เรียนต่างประเทศเลย
ใช่
เพราะว่ารัชกาลที่ห้าหมายมั่นปั้นมือมาก
ฝึกเองกับพระองค์
คือฝึกฝึกเองเลยค่ะฝึกงานพระองค์ท่านอย่างยิ่งยวดว่าจะเป็นคิงอย่างไรจนมีจดหมายเนาะ
เขียน ครับมีจดหมายมีการเขียนไดอารี่อะไรต่างๆบันทึกไว้เต็มไปหมดเลยนะครับทำให้พระองค์เนี้ยถือว่าเป็นบุคคลที่ในประวัติศาสตร์เนี่ยลืมท่านเลย
ค่ะ
ทั้งที่ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งสำคัญมากนะตำแหน่งก็คือเหมือนกับอุปราชเลยแหละ
ค่ะ
เพราะว่าเราเคยได้ยินคำว่าอุปราชไหมอุปราชาเนี่ยก็คือเป็นคนที่เตรียมจะต้องเป็นคิงองค์ต่อไปนะครับไม่ได้ไปนอกพ่อไม่ส่งไปนอกบอกกล่าวเอาองค์เนี้ยให้เป็นพระเจ้าแผ่นดินต่อไป
แต่แต่เท่าที่ทราบมาว่า
นะ
ขณะท่านไม่ได้ไปนอกท่านก็มีพระปรีชามาก
ครับ
ท่านแบบท่านเก่งกาจหลากหลากหลายด้านเลยด้านภาษาท่านก็เก่ง
เรื่องภาษาเรื่องของตำรับตำราอะไรต่างๆเขียนตำราเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็พอพระองค์ที่สามของการเป็นสยามกุฎราชกุมารก็คือรัชกาลที่สิบพระองค์ปัจจุบันนี้แหละ
ค่ะ ใช่
ใช่ไหมเราจะเห็นมีคำว่าวชิระอยู่ในพระนามหมดเลยทั้งสามอันเลยใช่ไหมเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตมหาฟ้ามหาวชิราวุธแล้วก็องค์ของรัชกาลที่สิบใช่ไหมวชิราลงกรณ์สามพระองค์เพราะฉะนั้นเนี่ยในประวัติศาสตร์เรื่องของตำแหน่งวังหน้าและก็เรื่องของการปรับเปลี่ยนผ่านเป็นสยามกุฎราชกุมาร
ค่ะ
ก็อยู่ตรงนี้นะครับแต่ตรงนี้ที่น่าสนใจก็คือว่า
ค่ะ
เนื่องจากอยู่ในเขตของวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะครับสังเกตไหมเมื่อกี้ผมผมพูดเรื่องเรื่องประวัติวัดมาสั้นๆว่าวัดนั้นเดิมชื่อสลัก
อืม
ต่อมาวัดมหาธาตุเนี่ย ถูกเป็นที่สังคายนาพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้นก็จะเปลี่ยนนามเป็นวัดพระศรีสรรเพชรเอ๊ะมาเปลี่ยนเป็นวัดนิพพานารามในรัชกาลที่หนึ่งก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นวัดพระศรีสรรเพชรเมื่อเวลาสังคายนาพระไตรปิฎก
ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยเนื่องจากวัดตรงนี้อยู่ระหว่างสองวัง แล้วอยุธยามีวัดมหาธาตุอยู่กลางพระนครนี่ก็ต้องมีมหาธาตุเหมือนกันก็เลยเรียกว่าวัดมหาธาตุ
อืม
แต่ว่าพอพอเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตนั้นเนี่ยเอ่อเรียกว่าสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ยนะครับก็มีการบำเพ็ญพระราชกุศล นะมีการตั้งพระศพบำเพ็ญพระราชกุศลเนี่ยแล้วปรากฏว่าในเขตวัดมหาธาตุนี่ก็ตั้งบำเพ็ญพระราชกุศลด้วยเออสร้อยนามของวัดก็เลยมีคำว่ายุวราชรังสฤษฎิ์เกิดขึ้นมา
อืม
นะครับมีการนำพระราชทรัพย์ของเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตเนี่ยในการบูรณะวัดนี้
ค่ะ
แล้วที่สำคัญรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านมองการไกลจริงๆ ท่านบอกสนามหลวงเนี่ยท้องสนามหลวงเป็นที่งานพระเมรุใช่ไหมแต่ปรากฏว่าทำงานพระเมรุแล้วเนี่ยก็เสร็จแล้วก็ต้องรื้อออก
อืม
เพราะก็ถือว่ากลางพระนครนี่ไม่ควรจะมีของไม่เป็นมงคลอยู่แต่รัชกาลที่ห้าบอกว่าเสียดายอ่ะ
ไม่ไม่ควรจะมีอะไรอืม
บางทีพระที่นั่งทรงธรรมที่เวลาพระมาสวดใช่ไหมหรือว่าเป็นประลัมพิธีอะไรต่างๆเสร็จแล้วต้องรื้อเสร็จแล้วต้องรื้อ
คือทำซะสวยงาม
มันควรจะทำให้เป็นถาวรซะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อให้เป็นถาวรซะท่านก็มอบหมายให้น้องชายของท่าน ก็คือสมเด็จครูหรือที่เรารู้จักกันดีคือเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ ซึ่งเป็นนายช่างใหญ่ของกรุงรัตนโกสินทร์และเป็นผู้ออกแบบแล้วน่าสนใจมากเพราะว่าอาคารหลังนี้ที่ท่านเห็นเป็นสีแดงๆเนี่ย
อาคารแดงเนี่ยค่ะ
ตึกแดงเนี่ยทั้งตึกเนี่ยนะครับเป็นฝี
นี่ตึกถาวรวัตถุ
ฝีพระหัตถ์ที่สมเด็จกรมพระยานริศออกแบบเป็นงานชิ้นแรกในในในงานของท่านเลยคือคือตึกนี้ นะครับแล้วทุกท่านดูนะฮะว่ายาวขนาดไหนไปตามแนวของท้องสนามหลวง
คือ
เพราะฉะนั้นที่นี่แต่เดิมเคยเป็นหอพระสมุดสำหรับพระนคร
อืมคือ
นี่คือห้องสมุดก่อนจะเป็นหอสมุดแห่งชาติ
คือสร้างขึ้น อย่างที่อาจารย์บอกสร้างขึ้นเพื่อ
เพื่อสำหรับที่แรกเป็นโรงเรียนพระก่อน
งานพระเมรุ
แล้วพอต่อมาก็เปลี่ยนการใช้สอยเป็นหอพระสมุดนะครับ
อ่า
ซึ่งตอนนั้นผมไปเห็นทีแรกเนี่ยผมตื่นเต้นเพราะอะไรมาฮะเพราะบอกว่าหนังสือของเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธนั้นหนึ่งวิงของตึกนี้ที่พี่ลองนึกภาพไหมหนึ่งวิงคือปิดตึกครึ่งหนึ่งเป็นหนังสือของรัชกาลที่หกล้วนๆอยู่ที่นี่เห็นไหมครับว่าศิลปะก็จะเป็นผสมกันระหว่างศิลปะไทยศิลปะเขมร
อืม
นะครับศิลปะแบบฝรั่งแบบตะวันตก
ไม่รู้จะทำยังไง
นะครับ วางกันนะครับ
ก็ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ